ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อวันนี้นะครับ ฝากเงินเผื่อเรียกพิเศษ 99 วัน 70,000 บาท ให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.76% ต่อปี ดอกเบี้ยแรงติดสปีดจากธนาคารออมสินติดตามรับชมกันได้เลย ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เงื่อนไขการฝากนะครับ บัญชีเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษนะครับ 99 วัน อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.76% เปิดบัญชีขั้นต่ำ 10,000 บาท บุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่ 7 ปีขึ้นไป นิติบุคคลทุกประเภท บุคคลธรรมดาและนิติบุคคลทุกประเภท ไม่จำกัดวงเงินรับฝากสูงสุดนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาไม่เสียอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับ การคิดดอกเบี้ยนะครับ และผลตอบแทนอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ 1.5 ต่อปี เทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ 1.76 ต่อปี ระยะเวลาการฝากตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 พฤศจิกายน 2567 นะครับ เงื่อนไขการถอนครั้งละเท่าใดก็ได้ ถอนหรือปิดบัญชีก่อนฝากครบ 99 วันนับตั้งแต่วันที่ฝากจำนวนเงินที่ถอนนะครับ จะได้รับอัตราดอกเบี้ย เงินฝากเผื่อเรียกณวันที่ถอนในอัตราต่ำสุด ภาษีหักหน้าที่จ่ายบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีสำหรับนิติบุคคลหักภาษีหน้าที่จ่ายตามประกาศของกรมสรรพากรนั่นเอง วิธีการคำนวณนะครับ หลักการคำนวณง่ายๆนะครับ เอาเงินฝากนะครับ คูณอัตราดอกเบี้ย คูณวงเล็บจำนวนวันที่ฝากหารด้วย 365 วันนะครับ ก็จะได้อัตราดอกเบี้ยมานะครับ ตัวอย่างนะครับ เงินฝาก 20,000 บาท อัตราดอกเบี้ย 0.5% นะครับ แล้วก็ฝากจำนวน 12 เดือนหรือ 365 วัน วิธีการคำนวณ 20,000 คูณ 0.5 คูณนะครับ 365 วันนะครับ หาร 365 วัน เท่ากับ 100 บาทนะครับ คูณเปอร์เซ็นต์นะ เท่ากับ 100 บาท นี่คือได้ดอกเบี้ยไป คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 99 วันนะครับ เงินต้น 70,000 ดอกเบี้ย 1.5% นะครับ ให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.76% ต่อปี ฝาก 99 วัน ดอกเบี้ยให้รับ 284 บาท 79 สตางค์รับไปเลยนะครับ สรุปเงินต้น 70,000 บาท บวกดอกเบี้ย 284 บาท 79 สตางค์นะครับ อัตราดอกเบี้ยไม่หักภาษีจ่ายนะครับ เพราะนั้นเฉพาะบุคคลธรรมดาเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นได้รับไปเต็มๆ 70,284 บาท 79 สตางค์ รับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปครอบครองเลย ก่อนจากการใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากจะพาทุกท่านนะครับ ไปคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากในแต่ละแคมเปญนะครับ ในแต่ละ บัญชีเงินฝากนะครับแล้วก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนนะครับตัวแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนๆมาพูดคุยกัน ก่อนจากกันนะครับขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับ คิดก่อนคลิกนะครับ3ทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับโดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับ ขั้นตอนที่1นะไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก LINE อีเมลหรือ SMS ที่ไม่น่าเชื่อถือและควรนะครับ 1. หาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับ 2. ให้พิมพ์ URL เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่ App Store นะครับหรือ Google Play Store นะพวกให้คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาดเพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับแล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงินนะครับเพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับ3ทางรอดป้องกันโจรล้วงข้อมูลนะครับ ขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทำแบบนี้นะครับ 1. การสร้างความน่าเชื่อถือโดยแอบอ้างนะครับแบงก์ชาติหน่วยงานรัฐสวมรอยนะครับใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาด 2. โฆษณาเกินจริงเช่นการันตีได้เงินเร็วสมัครปุ๊บได้เงินปั๊บไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกันให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบนี้เกินจริงมากๆนะครับ 3. บอกให้โอนเงินนะอ้างว่ามีค่าธรรมเนียมค่าค้ำประกันเงินมัดจำนะครับสุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไปคุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะ หากพบเบาะแสนะครับสามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทย 1213 ได้เพราะนั้นระมัดระวังนะครับ3หัวข้อนี้ดีๆรักบนโลกไซเบอร์นะครับอาจเจอ romance scam นะครับหลอกให้รักหลอกให้หลงลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับ พวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับแต่งตัวเป็นคนดูดีนะครับเป็นมาดนักธุรกิจนะครับเป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับหรือเป็นสาวสวยนะครับแล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับให้เราหลงรักนะครับเมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับหลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับฝันสลายเงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับส่วน คู่ดีลนะครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะทิปเทคนิคนะครับเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จำเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพอย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะระมัดระวังให้ดีนะครับแล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจ จะถูกหลอกเนี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ มีคนโอนเงินมาผิดนะครับทำอย่างไรนะครับ อันดับแรก1ต้องไม่นำเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นำเงินไปใช้นะครับ ไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับ เพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ 2 ห้ามโอนคืนเองนะ เพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพ ABC นะครับ โทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้ แต่จริงๆบัญชีนั้นไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะ เป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับ เพราะนั้น สิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละ และบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับ ให้ทำการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับ ธนาคารจะจัดการเอง แค่นี้คุณก็หมดห่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทย ศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน 1213 นะครับ โทรศัพท์ได้เลยนะ ถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่ น่าสิ่งที่ ดูแล้วนะครับ ไม่น่าพึงพอใจไม่น่าไว้ใจนะครับ โทรได้เลย ก่อนจากกันนะครับ ติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับ พันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับ ASUNGHAนายหน้าเรื่องราวดีๆ ข่าวสารโดนๆนะครับ ผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับ มีเรื่องราวให้เสพนะครับ หลากหลายมาก แล้วก็การคำนวณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับ อย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับ ให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับ เลือกได้เลยนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถามได้มาเลยนะครับ ตอบให้นะ